สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้กินข้าวแลงป้าลุงเอ้ย หมกหน่อไม้ แล้วก็อิหยังวะ ขั่วแมงอีจั๊กจั่นป้าลุง แล้วก็ป่นปลาข่อ ป่นปลาดุกว่าผิด แซ่บๆ ป้าลุง มาป้าลุงกินนำกันเด้อป้าลุง กินแล้วป้าลุง มาป้าลุงกินนำกันป้าลุง
อ่ะ บ่ยับมาหาบ่ ยับมาหากูค่ะ
ไปหันแสบบ่ บ่ยับไป
มอส
กิน กิน กินบ่ป้า
บ่ ป้าอิ่ม
จะกินข้าวยังค่ะ
คุณแม่จันน้องแมวแหละ
อ๋อ
หมกหน่อไม้มาเสีย ก็อย่างสูงโพด น้องมอสก็บ่ทันอาบน้ำดอกป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง
หากันมาอยู่ที่เจ้าอ่ะ
น้องมอสแล้วก็น้ำบ่ทันอาบดอกป้าลุงเอ้ย
ลืมเปิดห้องน้ำ
เผ็ดบ่
เผ็ดมึงเลยเด้ บ่ได้เผ็ดจ้ะ
บ่เผ็ดเด้
บ่เผ็ดจ้ะ
หมกมาใส่ผักคาไปเนี่ย
เอาบ่วงอ่ะ
ใส่ผักคามันผัดเหม็นได้ อันหมกของเพิ่นเฮาตัวนี้
หมกหน่อไม้ได้
เขาใส่ผักนี่แหละ หอมอยู่
ผักขะแยง
เออ ผักขะแยง ผักนี่แหละ
ใบบักสัง
น้องเมลเฮ็ดมื้อนั้นแซ่บได้ เขากินอยู่นะ เราบ่ได้ใส่
อันนี้คือเขาจะหมักก็ใส่ผัก
อันนี้ก็แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่ามันอัน
เผ็ดเด้
นั่งลง
น้องจับ
ไปหากินมา
นั่งลงกินน้ำก็นั่งลง
โอนฮอดแล้วบ่เนี่ย แซ่บอยู่แล้วค่ะ
ฮ้อน
เอาเนื้อเขา
กินคำใหญ่ ข่อยกินคำใหญ่นะ
เออ คำใหญ่คำน้อย
คำเจือนน่ะ โอ้ย แซ่บไหมเนี่ย คือบ่ปั่นขาวบ่ สด
บัว
สด
เช็ดแน่ เช็ดแน่ลูก หมกนะ เช็ดแน่หมกนะ เช็ดแน่หมกเจ้านะ เอาเสื้อนะเช็ด ลูกเจ้าละเช็ดแน่
ก็
ไปข้างในถ่ายไว้
ก็
ฝากไว้เฉย
ก็คน
จับในคอ ไปกินงะบ่ไว้
อย่างแงนคือตีเนาะบ่เคยสิเสร็จเพิ่งว่าคนหนึ่งเสร็จคนหนึ่งแงน
น้องเวิร์กไปน่ะร้อยนึง
อืม มันประกอบแล้ว
ก็เป็นหยังปะ
ตีนแตก ค้างก็บอกค้างมันบ่เศร้าเลย
ค้าง เอาไฟนะค้างนะ
อืมเอาท่าเอา ไม่เผา
น้ำมัน มันน้ำมัน
เอาไว้ปะ
วันนี้มันหน่อยก่อนนะ
เออ
น้ำมันหน่อยก่อนนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออเห็นเลยเห็นเลย
อืม
ว่าภาษาบ่ว่า
ไปเหรอ
ประคอง
อืมมันบอกไข่อะที่ลงคลองอ่ะ
อ๋อ
แห้งแล้ว
ก็อยากจ้างบ่แม่เพิ่น
อืมเข้มเลย
บ่เค็ม
ไข่มันไปบ่ได้ดอกไข่แห้งคือกูนี่นะ
ห้องก็ได้ไข่มือเดียวได้ฮะ
บักหำ
บ่ไข่หลายมื้อได้ฮะ
หำเตงนะกะเมื่อคืนนี่นะฮ้อนฮอดเองก็เอายาน้ำป่า
อืม
ยาอันชื่อโตน้ำอันเม็ดหนึ่งนะบ่ส่วง
เอาผ่านช่องมาสวงเลย
อืม ฝากโอ้ยคือบ่เอามาช้อง
โอ้ยมันเหลือก่อนเดียวก็ให้กินก่อนเดียวหรูกับอันยาอัน
มันบ่ช่วงก่อนเดียวน่ะเองฝาดชามปุ๊
เออ
สอง
ว่านี่นะช่วง
บ่ เอาเม็ดเดียวบ่ส่วงบัดนี้เองไปเอานั่นยานพลาป่า
เออ
เดี๋ยวยังบอกช่วงเขากินมันแก้วอะไรกันยักษ์เก่าอยู่
สอง อืม
บิดมินนะกินบิดมินนะ
ว่าเองกินซองเม็ดน่ะบ่ช่วง
เด็ด อีกา
สามเม็ดนี่กินช่วงข้อหนึ่งก็
อืมแต่ไปลูกไปลูกมาอยู่
ข้อหนึ่งก็เกือบเข้าไปอีก ยังนักหนาคืนนี้จะไม่นอน
เสร็จน้อยเห็ดเสร็จไปลูกเลย
ยาอันแก้ไขวัดใหญ่ กะเศร้าได้บ่เลยห้ามแหละ
คืน
อ๋อ
ห้ามแหละกะ
จนนั้นพอแย่มไปซื้ออยู่
ไม่ร้านอย่างนี้เลยนะ
อันอยู่บ้านตะสองให้เป็นชุด
แก้ไขวัดใหญ่นะกะ
จักให้ผู้จักไข่เป็นวัดบึกมือนะ
จังว่ากิน
ไหวผู้บ้า
เอออีนาง
ไป
เอาไปว่าให้แม่ปักเด้อตึงเด้อ แม่เป็นกระซื้อคือกัน ซื้อแล้วละสาวมิวเอาไปท่าขาท่าแข็ง
ห้อง
นวดนี่นะ
มันบ่มีครีมดอกพี่มันจะ
เออเบิดแต่หึงแล้วนะแต่ปีกายซื้อแต่ปีกายนี่ก็เบิดปีกายนี่แหละ
อืม
จังว่าก็โตไข่จุดนี้มักอะไรแล้ว
อืมนะไป บางครั้งเองก็
บ่แม่นเป็นน้ำซักยาวัคซีนบ่
เจ๊งเลย
เกี่ยวกันนะคะ
ไป
ผู้ได้กับไข่เบิดแถวบ้านใหญ่น่ะไข่จะเป็นจักคน
อืม
จะหาผู้ซักเอาขึ้นนะยังไข่
เดี๋ยวจะมาไก่ป่าเด้อลูกเด้อ
บ่ซักนั่นได
อ่ะซักก็ซักแต่เฮิงเนาะ
นั่นแหละเออนั่นแหละมันไข่
อืมไม่เกี่ยวกัน
นักขนาดเลยเป็นจุดนี้นะ คืนนี้เองข้างอยู่บดคืนเลย
อืม
โอ้ย
มันสะบัดเลย
ทางบนขึ้น
มันเลิกมาบัดคัด
ยาบ่ถึงแล้วฮะ
เออ อันคัดกระต้นกระโต้นนี่ก็คัดคัด
ใคร ญาติบ่ไปนะ
นั่นแหละ
บี้ บี้บี้
เอา เสียปื้อ
ยาบทถึงยาบทถึง
แต่น้อยจ่อยแล้วปะลุงเอา
สะบั้นกับสะบั้นก็ยัง
เอา
ผมว่าแล้วหนึ่งก็หายไป
เนี่ย
อย่าปากอย่าปากเบิ่งดูนี่ปากค้างอ่ะตีนแตกนี่
มิดแม่แพง
ว่าแล้วหนึ่งบ่ได้แต่ปะลุงนะ
โอ้ยหายป้าลูกเบิ่งเลย เศร้าเศร้าเศร้าเอิ้นว่าแม่
เอาหายมาให้
แม่แพงเจ้าเนี่ย ทำอีนางเอ้ย อีนาง อีนางมาหน่อยเจ้าใหญ่ได้ลูก อย่าปากอย่าปากแม่แพงมันไว้
มากินข้าวได้มา
พอพอเศร้าเศร้า
กินข้าว
มาอีนางมันผลิตเบิดมือได้กลับมาหน่อยเอาเงินนี่นะ อุ้มมาหน่อยมัน อุ้มมาตุ้มประหมไว้อุ้มมาหน่อยเรา
ใบยังเนี่ย
เพื่อนนับ
อีนางเก่งเด้อแพงมาหน่อยก็ยังนี่ ว่าแต่ อยู่แม่ขายบ่ว่าในเอื้อยกันนี้เนาะ
อืม
พ่ออ้ายกันนี้พ่อกันนี้แม่ลูกกูได้ลูกกูได้ว่าก็หาข้าวหายา
มากิน
มาให้กินนะเฮ้ย
อืม
อันยาก็มาแกะแกะเลี้ยนไว้
อืม
ก็ตักหาแม่กินแม่กินกินกินแม่กิน
<laughs>
เออ แม่ลูกกูได้เฮ้ยลูกไปวิ่งหัว แล้วก็หาข้าวหาน้ำให้กินเอาข้าวใบบักข้ามให้กิน
โอ้เจ็บหน่อยไหน
เมื่อวานนี่นะ เออ มันก็หูจักคือกันได
ก็หูจักไงเลย
แบบนั้นได้ทำแหละ
เออ หายังให้กินได้
อืม
อันแม่อยู่ดีไม่แห้งเนี่ยยังหึงแหละ
เออ
บ่อยู่ดีไม่แห้งเนี่ยฮะ
กินกิน
ฮะ
เอา บ่ายบ่มักบ่ายบ่
หาข้าวใบบักข้ามให้แม่มันก็บ่ายใส่นั่นแหละ
อืมบ่ายแล้วมั้งครับ
เออมันก็มาตั้งไว้กิน กินแม่กินกินกินมันน่ะ
เออ
แม่ไข่บ่มันน่ะก็มันก็บ่ได้วนเลย
ตื่นลงไป
ลืมไปเยอะอยู่บ่
แม่ไข่แห้งมันก็บ่วนได้ มันก็วนอยู่หน่อยๆหั่นแหละ เกลืออยู่ดีมีแห้ง
ไม่อยากอยากเลย
พอละ
เอาไป เอาละ
ให้อันให้อยากได้อันซาเมล
นั่งให้ดีนั่งให้ดีนั่งให้ดี
บูดให้อยากได้อันนั้นเดียวเลยนะ
นี่นะ
อยากได้เงินไป
สีผม
รีดผม
ว้า
เอา
จักแม่เสียเงินมาแต่ใส่ไปขายหมดแดง ก็ได้เงิน200-300
ได้แล้วนะ
เอกโล
ได้บ่
เอกโล
โอ้ย2 โลกับทางขาดน้ำมันนะหุ้ย ขาดน้ำมันเติมน้ำมันฮะ
เธอได้ เธอได้อยากรีคมนะ
300
โอ้
300 บาท เห็นเขารีดนะคะ
เห็นเขาหลี300ก็จะไป300จักแม่จะเงินมาแต่ใส่
โอ้ โหน้ำเขา
ไปหาก็ได้300พอสิมาให้ลูกผลิตผมเบิด300ก็เสียได้สิใส่ได้ใส่
หมดแล้ว
บ่ผิดเป็นนัวไปได้ยังบ่ได้มีสั่งนะเฮ้ย เยอะเนี่ย
เฮากันนะอยากยอมผม หากบ่มีเงินยอม
ให้ผัว ไปกับบ่แม่นสิไอ้นะมึงคือไปหา ขี้ซี่เมืองมื้อนี้
<laughs> ได้บ่
ยัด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 ไปได้ใส่บุ กะ
<laughs>
มาแล้วก็ขายแหละซื้อเด้อ
ฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสด้วยเด้อป้าลุง
อืม
พบกันคลิปหน้าป้าลุงสบายด
แซ่บน้อยชอบไปีเลยกินเนี่ย
แซ่บอันน้อยสอคลิปนี้ป้าลุงก็ขอโทษขออภัยหลายเอามาอีกแล้ว